เมืองทองทีวีขอพาคุณผู้ชมมาที่สนามราชมังคลากีฬาสถานมาชมไฮไลท์ฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ Suzuki ครับนัดสุดท้ายในรอบแบ่งกลุ่มระหว่างทีมชาติไทยของเรานะฮะสองนัด คว้าชัยชนะมาได้สองเกมรวดเก็บ หกคะแนนพบกับทีมชาติเวียดนามแข่งมาแล้วสองนัดมีอยู่เพียงแค่หนึ่งคะแนน เวียดนามต้องการคว้าสามคะแนนในเกมนี้เพื่อผ่านเข้ารอบตามทีมชาติไทย และที่สำคัญต้องทำประตูให้ได้เยอะๆด้วยล่ะครับ น้องตองกวินธรรมสัจจานันท์นะครับ เพิ่งเสียไปแค่ลูกเดียวจากเกมที่พบกับทีมชาติฟิลิปปินส์ เริ่มเกมการแข่งขันทีมชาติไทยได้เขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อน แล้วก็เป็นทีมชาติไทยนี่แหละครับที่ได้บุกทักทายจากอาทิตย์เปิดเข้ามาชกไม่ดีผู้รักษาประตูเวียดนาม แล้วลูกมันมาถึงกิรติพยายามจะส่องครับแหม่ แผงหลังเวียดนามบล็อกไว้ได้ทัน เนี่ยเวียดนามต้องโจมตีทีมชาติไทยของเราจากการยิงไกลจากแถวสองและจากลูกทุ่มของปิยพลบรรเทานี่เองฮะอภิภูตวัดเข้าไปโอ้โหแล้วกีรติอยู่ตรงนั้นแม่หนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วล่ะครับ นาทีที่ยี่สิบเอ็ด โอ้โหอภิภู เนี่ยฮะ โอ้ตวัดมาได้สวยมากครับแล้วผู้เล่น แผงหลังของเวียดนามกรูกันไปหาอภิภูบทครับทำให้กีรติว่างอยู่ตรงนั้นพอดิบพอดีฮะเนี่ย แม่ ลงสนามเป็นตัวจริงในเกมที่สามก็ทำประตูได้เลยครับ หลังจากนั้นเวียดนามยังคงใช้ความสามารถเฉพาะตัวอยู่เช่นเคย แต่ว่าลูกยิงแบบนี้ผ่านกวินยาก นี่ฮะ โอ้โห super save ของน้องตองกวินครับครึ่งหลังครับ แม่กีรติเขียวสมบัติคนเดิมฮะ มาโมงให้ทีมชาติไทยของเราขึ้นนำทีมชาติเวียดนามไปสองประตูต่อศูนย์ในนาทีที่หกสิบสี่ สู่ปัญญาครับแม่เปิดไม่ได้สวยทีเดียวโอ้ยแล้วกีรติพุ่งเข้ามาขวิดเสาสอง โมงยากนะครับลูกนี้ และเป็นลูกที่สองของตัวเอง แม่อาทิตย์สุนทรพิษ ใจร้อนไปนิดหนึ่งนะครับ ก็โดนใบแดงไล่ออกจากสนามไปทีมชาติไทยของเราเหลือตัวผู้เล่นสิบคน และก็เป็นเวียดนามนี่แหละครับที่ไล่มาสองประตูต่อหนึ่ง จากเหงียนวางเตียวครับ โอ้โหยืนอยู่คนเดียวโล่งๆ มาผู้เล่นแผงหลังของทีมชาติไทยของเราพยายามจะยกมือฟ้องผู้ช่วยผู้ตัดสินว่าเป็นจังหวะล้ำหน้านะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ นาทีที่แปดสิบเอ็ด ทีมชาติไทยของเราก็มาได้ประตูขึ้นนำ หนีห่างอีกครั้งหนึ่งเป็นสามประตูต่อหนึ่งจากการทำเข้าประตูตัวเองของเหงียนจาตู สุมัญญาเปิดเข้ามาครับไม่โดนใครเลยโอ้โหแล้ว เสียสมาธิไปนะครับแผงหลังของทีมชาติเวียดนาม ก็เป็นเหงียนจาตูนี่แหละครับจะแย่บอลสกัดนะครับแต่ผิดเหลี่ยม จบเกมนะครับขุนพลช้างศึกทีมชาติไทยก็เอาชนะทีมชาติเวียดนามไปได้สามประตูต่อหนึ่งเป็นที่หนึ่งของกลุ่ม ผ่านเข้าไปเล่นในรอบรองชนะเลิศในฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนต่อไปครับ